ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ แม่จีนค่ะถึงกับอยากจะอุ้มกลับบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ บางคนค่ะก็ตลกมากนะคะ ถึงกับยื่นขวดนมแบบนี้ให้เลยอ่ะ ก็ดูสิคะวันนี้ค่ะ Youth with You อี พี ที่ สิบเจ็ด นะคะ ลิซ่าค่ะเธอมาในลุคที่น่ารักขนาดนี้นะคะ เป็นใครจะอดใจไหวอะเนาะ แถมก็มีโมเมนต์นะคะที่เธอค่ะแสดงความห่วงใยกับเหล่าบรรดาเด็กฝึกนะคะ มีถามค่ะว่าทานข้าวกันแล้วหรือยังนะคะ ก็ทำเอาต้วนซิงซิงค่ะถึงกับเกือบสำลักกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าลิซ่าค่ะเคยถามเขานะตอนที่เขาอาการไม่ค่อยดีนะ ตอนนั้นคือแบบว่าซ้อมหนักแล้วก็เขาก็หิวข้าวแล้วก็แบบเหมือนปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาคนนี้ค่ะพอถูกถามอีกนะ แล้วเขาก็บอกว่าเออยังไม่ได้ทานอะไรเลย เพียงแต่ว่าอาจจะกำลังดื่มอะไรเพื่อที่จะรองท้องอะไรแบบนี้นะคะ ลิซ่าก็เลยบอกว่าโอ้ฉันก็ด้วยยังไม่ได้ทานเหมือนกัน แล้วก็ทำท่าแบบลูบท้องแบบนี้นะคะ เห็นแล้วต้องบอกว่าน่าสงสารมากๆเลยนะ อยากจะไปชงนมให้นะคะ แล้วก็รีบส่งไปให้กับเบบีลิซ่ามากๆเลยค่ะ ก็ อี พี นี้นะคะ เธอก็มีการพูดถึงนะคะ เด็กฝึกด้วยนะว่าเป็นแบบว่าอยากจะเรียกชื่อเด็กฝึกทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะติหรือว่าชมนะ คืออยากจะให้รู้ค่ะว่าเธอนั้นใส่ใจในทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากจะอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับเด็กฝึกด้วยนะ คืออยากจะคอยให้กำลังใจอะไรแบบนี้ค่ะ เรียกว่าเธอนั้นน่ารักเวอร์เลยนะ เธอนั้นไม่ใช่แค่มาสอนหรือว่ามาประเมินแล้วก็ให้คะแนนนะคะ แต่เธอค่ะยังมีความห่วงใยถึงเด็กฝึกทุกๆคนนะคะ จากใจจริงอีกด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณ mentor นะคะ ก็มาในลุคที่ต้องบอกว่าสองลุคสองสไตล์เนอะ อันนึงก็ so cute นะคะ อันนึงก็ดูเป็น mentor แบบว่าลุคแบบว่าเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเป็นเพราะว่าแม่จีนเนี่ยไปกำชับหรือเปล่านะ ถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แต่ต้องบอกว่ามันดีต่อใจมากๆเลยค่ะ เห็นแล้วก็ร้องว้าวเลยนะ ดีมากเลยค่ะ อยากจะให้ทุกๆ อี พี นะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ จะได้เรตติ้งนะคะกระฉูดกันไปเลยนะคะ อ่ะแอดก็เอามาอัปเดตนะคะ ลุคล่าสุดของลิซ่านะคะใน Youth with You อี พี ที่ สิบเจ็ด ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า